ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนั่นเองนะพอดีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะว่าแม่หนิงไปฝากครรภ์ที่ไหนนั่นเองนะเอาล่ะวันนี้นะคะหนิงก็เลยจะมาพูดถึงว่าหนิงไปฝากครรภ์ที่ไหนแล้วราคาเท่าไหร่นั่นเองนะแล้วได้อะไรบ้างนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาดูกันตอบคำถามแรกก่อนเนาะหนิงไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านั่นเองตรงกิ่งแก้วนั่นเองนะคะมาดูแพ็กเกจนะคะว่าหนิงซื้อแพ็กเกจอะไรมาบ้างนะแพ็กเกจเนี่ยหนิงซื้อในราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนก็มีแพ็กเกจนะคะมีอยู่สองแพ็กเกจด้วยกันนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่าไหร่นี่แหละหนิงจำไม่ได้นะคะแต่หนิงเลือกแพ็กเกจนี้มาเพราะว่าเขาเนี่ยเจาะดาวซินโดรมด้วยนั่นเองนะหนิงก็เลยเลือกแพ็กเกจนี้มานั่นเองนะทุกคนก็ในนี้นะคะเขาก็มีให้นะคะว่าตรวจครรภ์แล้วก็ปรึกษาแพทย์นะคะสิบครั้งนะคะตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดสองครั้งนะคะแล้วก็ตรวจกรุ๊ปเลือดเนี่ย เอ บี โอ และ อาร์ เอช เนี่ยหนึ่งครั้งนะคะทุกคนตรวจคัดกรองภาวะโลหิตธาลัสซีเมียหนึ่งครั้งนะคะตรวจเลือดหาเชื้อซิฟิลิส <laughs> สองครั้งนะคะตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี สองครั้งนะคะตรวจเลือดหาเชื้อไวรัสตับอักเสบบีหนึ่งครั้งนะคะตรวจหาระดับน้ำตาลโปรตีนในปัสสาวะสิบครั้งตรวจอัลตร้าซาวด์สองมิติสิบครั้งตรวจอัลตร้าซาวด์ติดตามความผิดปกติของทารกเนี่ยหนึ่งครั้งนะคะวัคซีนป้องกันบาดทะยักสองเข็ม ตรวจสภาพฟันด้วยนะคะหนึ่งครั้งตรวจคัดกรองโรคพันธุกรรมหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็จ่ายยาบำรุงครรภ์และแคลเซียมอีกสิบครั้งนั่นเองนะทุกคนก็ตัวนี้นะคะหนิงก็ได้เลือกแพ็กเกจ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะซึ่งถามว่าหนิงเลือกตัวนี้มาเนี่ยก็คิดว่าคุ้มไหมหนิงคิดว่าคุ้มนะคะเพราะว่า หนึ่งละ คือเจาะดาวซินโดรมด้วยนะคะก็เลยแบบว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าโอเคในระดับนี้นั่นเองนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยไม่ได้เจาะดาวซินโดรมนะทุกคนทุกอย่างก็คือเหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่าไม่ได้เจาะแค่ดาวซินโดรมนั่นเองนะใครที่รู้สึกว่าไม่มีความเสี่ยงไม่มีญาติพี่น้องที่เป็นดาวซินโดรมเนี่ยก็ไม่ต้องเจาะก็ได้นะแต่เพราะว่าหนิงเนี่ยอายุ เข้าสามสิบนะคะอายุเนี่ยก็เยอะแล้วนะคะก็เลยอยากตรวจรายละเอียดให้มันเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากให้ความสบายใจนั่นเองนะแต่ก็ตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอก็บอกว่าดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีภาวะเสี่ยงต่ำนั่นเองนะก็สบายใจได้นั่นเองนะแล้วก็หนิงก็ได้ไปตรวจนะคะอัลตราซาวด์ติดตามความผิดปกติของทารกในครรภ์เนี่ยหนึ่งครั้งแล้วนะคะ คือตรวจตอนเดือนที่ห้านะคะก็คือตรวจไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทุกคนก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะก็ปกติดีนั่นเองนะถามว่าทำไมหนิงเลือกโรงพยาบาลนี้ล่ะ เอ่อได้ศึกษาอะไรไหมหนิงไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลนี้ดีไหมกับคุณหมอคนนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะหนิงไม่ได้ศึกษาเลยนะคะเน้นเอาความใกล้บ้านดีกว่านะเวลาที่เราไปปรึกษาหมอนะคะหรือว่าหมอนัดเช้าหรือว่าเราเจ็บท้องคลอดนะคะเพราะว่าหนิงเลือกคลอดธรรมชาตินั่นเองนะหรือว่าเราเนี่ยมีภาวะ แท้งอะไรอย่างนี้นะคะหรือมีเลือดออกอะไรอย่างนี้นะคะเราเนี่ยก็แค่นั่งรถนะคะหนิงนั่งรถไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยประมาณห้านาทีได้นะทุกคนแล้วก็รถไม่ติดด้วยนะไปก็ปุ๊บปุ๊บไปเลยเวลาที่หมอนัดตอนเช้าอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ต้องตื่นเช้าด้วยนะทุกคนหมอนัดเก้าโมงเนี่ยหนิงตื่นได้เลยนะคะประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงครึ่งได้เลยนะคะไปเจอคุณหมอนี่ก็คือสบายไม่ต้องมานั่งแบบ จิตตกนะคะว่าโอ๊ย รถก็ติดกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เผื่อแบบมีเลือดออกมีแบบภาวะแท้งอะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ถือว่าอ๋อแบบเป็นลมเลยอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้นะทุกคนหนิงก็เลยแบบตั้งครรภ์เนี่ยหนิงก็เลยพยายามที่จะเลือกโรงพยาบาลเนี่ยใกล้บ้านที่สุดเลยนั่นเองนะทุกคนเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบให้หนิงรีวิวนะคะแบบนี้นะคะหรือว่าชอบให้หนิงมาเมาส์มอยแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้หนิงด้วยนะหรือว่าไม่ชอบก็สามารถกดลงได้นะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ subscribe ให้หนิงด้วยเพราะว่ามันช่วยหนิงได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย